สวัสดีครับ ผู้ติดตาม บ่าวแมน Channel บ่าวแมนกินโชว์ครับ โอ้ยคิดฮอดพี่น้องครับพี่น้องครับ บ่ได้พ้อบ่ได้เฮ็ดคลิปดนครับพี่น้องครับยากนำลูกน้อยครับเมียไปคลอดลูกครับพี่น้องครับ มื้อนี้กลับมา กินยำข้าวปุ้นให้เบิ่งครับพี่น้องครับกับมี ไอ้แตงครับพี่น้องครับ แล้วก็บักเขือครับก็มีไส้กรอกนะครับไส้กรอกอีสานครับเจ้านี่แซ่บๆพี่น้อง นี่ครับเย้าเอ้ยยำข้าวปุ้นครับ เดี๋ยวยั่วครับพี่น้องครับ บ่ค่อยบ่าวแมนบ่ค่อยได้เฮ็ดคลิปครับพี่น้องครับ เออ หนึ่ง ยากถือว่าเดินเรื่องไปอิสราเอลครับพี่น้องแล้วก็ แล้วก็ ไหนจะ เมียจะคลอดลูกอีกครับพี่น้องครับ ก็เลยบ่ค่อยได้เฮ็ดคลิปครับพี่น้องครับ บ่าวแมนก็คิด คิดฮอด พี่น้องพ่อแม่พี่น้องคือเก่าพี่น้องครับมาครับพี่น้องครับ มากินน้ำกันครับพี่น้องครับขนมจีนยั่วๆครับพี่น้องครับมาครับ ก็เหลือขั้นตอนขั้นสุดท้ายครับพี่น้องครับเหลือเขากุ้มบินครับพี่น้องครับบ่าวแม่ก็จะไปเฮ็ดงานอิสราเอลครับพี่น้อง อยู่เมืองไทยบ่พอกินครับพี่น้องครับ <laughs> มาครับพี่น้องครับ เจ้านี่แซ่บพวกเราพี่น้อง บ่าวแม่ก็เฮ็ดคลิป ไปเก็บนั่นเก็บนี่อิสราเอลให้เบิ่งครับพี่น้องครับคอยติดตาม ครับพี่น้อง โดนๆเนี่ยเขากล้องเทื่อพี่น้องคืออยากอายอยู่ ขออย่างพี่น้อง ไปน้ำครับ นี่ครับพี่น้องบอกแม่ค้ามันใส่กุ้งนะครับ กุ้งลวกมานำครับพี่น้องครับ โอ้โหเผ็ด เดี๋ยวเบิ่งเบื่อเด้อพี่น้องเด้อ ฝากช่องบ่าวแมน Channel ครับ บ่าวแมนกินโชว์ในอ้อมอกอ้อมใจนะครับพี่น้องครับ อย่าเพิ่งเบื่อกัน ยากอีหลีครับพี่น้อง อากาศร้อนๆพี่น้องเลย อ่ะพี่น้องพ่อทำน้องพี่น้องเนาะ บ่าวแม่ก็ ขออนุญาต ปิดคลิปก่อนพี่น้องครับ ให้พ่อพี่น้องช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับเด้อพี่น้องเด้อติดตามทั้งสองช่องครับพี่น้องครับช่องบ่าวแม่น Channel ครับช่องบ่าวแม่นกินโซ่ครับพี่น้องครับ ขอคุณวรณไตร ช่วย ปกป้องรักษาพ่อแม่พี่น้องครับเด้อพี่น้องครับสวัสดีครับ